สงบแล้วมันเห็นหมดทุกอย่างในโลกนี้ พอมันเห็นแล้วมันเห็นสัตว์ กองอยู่เนี่ย พวกปูพวกปลาพวกกบพวกเขียดพวกสารพัดที่เราเคยฆ่านะ กองอยู่ข้างกุฏิเนี่ยสูงเท่ากับกุฏิที่เรานั่งอยู่ กำลังดิ้นอยู่ก็จะตายก็มีกำลังเน่าอยู่ก็มี เราเห็นอย่างนั้นสลดใจเลย น้ำตามันไหล ขนาดเรา เกิดมายังไม่ได้แก่เฒ่าชราเหมือนอย่างทุกวันเนี่ยนะ ตอนนั้นน่ะอายุเพิ่ง18ย่าง19 ปี บวชเป็นเณรอยู่ ก่อนที่จะได้มาบวชเนี่ย เราเป็นลูกชาวนา ไม่มีกินไม่ต้องหาปลาใช่ไหม ไปนากับพ่อก็ต้องหาปลาแต่ละวันต้องหาปลา กลับมาบ้านต้องเอามาเลย ใครเคยได้ทำอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ ถ้าคนไหนไม่ได้ทำอย่างนั้นถือว่าบุญมากมีบุญมากนะ แต่หลวงปู่นี่ทำอย่างนั้นมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมานะ พอมาเห็นอย่างนั้นเนี่ยบาปตัวเนี้ยมันมาทวงแล้ว พอเห็นเนี่ยน้ำตามันจะไหล ถ้าเราเกิดว่าเราสึกไปอีกนะ เราก็จะไปฆ่าเพิ่มขึ้นมาอีกบาปขึ้นมาอีก ตอนนี้เรามารู้จักศีลแล้ว จนกว่าที่เราจะนั่งสมาธิมาเห็นอย่างนี้ เราก็มารักษาศีลแล้วเป็นเณรก็รักษาศีลสิเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ถึงมารู้ว่าศีลนี่ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ทำให้จิตเป็นสมาธิได้ ให้เกิดสติปัญญาจะรู้เห็นอย่างนั้น นะเมื่อรู้เห็นแล้วก็รู้คุณค่าของศีลธรรมจิตมันจะน้อมเข้าไปถึงพระพุทธเจ้าเคารพในพระพุทธเจ้า แล้วก็กลัวบาปที่สุดเลย พอนึก ไปถึงทางโลกเนี่ยเราก็จะไปฆ่าสัตว์อีก ไปฆ่าสัตว์เอาตัวนะ เราสนุกไป จะต้องไปมีครอบครัวอีกนะถ้ามีครอบครัวนะ ภรรยากินเป็นหรือเปล่านะ ถ้าไม่หาอะไรให้เขากินนะ เขาจะว่าไงกับเรา เราต้องหาอะไรกินเคยฆ่าตัวหนึ่งก็จะฆ่าสองตัว เคยกิน10 ตัวก็จะกิน20 ตัวสองคนนะ ถ้าเกิดได้ลูกถึง9 คน 10 คนนะ เผื่อลูกอีกล่ะวันละ100 ชีวิตเอามาฆ่ามัน บาปทวีคูณกันไปอีก วันหนึ่งก็ต้องพิจารณา เขามีครอบครัว เนี่ยเขามีความสุขแบบไหน แล้วก็คิดไปคิดมา กำลังพิจารณาเรื่องทางโลกนะ ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตเป็นบ้านบ้านนั้นเป็นบ้านเล็กๆเป็นบ้านป่าเป็นทางเดิน และเป็นทางรถมันอย่างทุกวันนี่แหละเป็นทางเดิน มันเป็นบ้านป่ากับง ออกไปงอมาในป่าโค้งไปโค้งมา เป็นบ้านป่าบ้านกับเป็นบ้านเล็กๆบ้านหลังเล็กๆเป็นเหมือนกระท่อมเป็นเถียงนาอย่างเงี้ย ที่นี่ไปอ่ะ อีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยเข้าไปบิณฑบาต ไปเจอบ้านหลังแรกสามีภรรยาทะเลาะกัน บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้มาใส่บาตรหรอก แต่ภรรยาเนี่ยท้อง ใกล้ๆจะคลอดเราดูแล้วนะ ท้องขนาดเนี้ย ยืนอยู่ที่ ชานแตก ได้ยินบ่นได้ยินเสียงบ่นด่าให้สามี สามีก็ด่าภรรยาแล้วนะ พอได้ยินนะเรากำลังพิจารณาเรื่องคนจะมีครอบครัวใช่ไหมล่ะ ก็เลยยืนเลย อุ่นบาดยืน ฟังเขาจะด่ากัน ด่าไปด่ามาไง ภรรยาก็ ไอ้ห้าอย่างนั้นไอ้ผีอย่างนี้ว่าไป เดี๋ยวกูจะเตะมึงตายแล้วว่างั้น เสียงสามีพูดมึงมาเตะเลยว่างั้น มึงอยากตายนะ เรากำลังมันจะเข้าเรื่องมาเราก็ยืนฟัง อุ้มมายืนฟัง สามีก็เดินออกมา นอกศาลมา ก็เตะตุดตักเลยเตะเบาๆเลยนะ พอเตะตักเท่านั้นนะ โอ้ยมันร้องสุดเสียงเลยนะโคตรพ่อมันโคตรแม่มันไม่ได้ด่าสามีเลยด่าโคตรพ่อโอ้ยสุดเสียงเลยเนี่ย โอ้ยเราสลดใจ พอสลดใจ เรามาบิณฑบาตไว้ มองหน้ามองหลังเขาไม่เห็นกูแล้วนะ กำลังยืนบังพุ่มไม้อยู่นะ เดินผ่านไปกับพิจารณาไปจนถึงวัดนะ คนจะใส่บาตรไม่ใส่บาตรก็ ไม่ได้สนใจแหละ ใครมาใส่ก็เปิดบาตรแต่จิตมันคิดในเรื่อง เรียกคำนวณนะว่า เขาจะแต่งงานกันเนี่ย ก่อนที่เขาจะแต่งงานกันนะ ผู้หญิงจะยอมเป็นภรรยาเขาเนี่ย ผู้ชายจะพูดยังไงกับผู้หญิง นะ ผู้ชายก่อนที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงจะพูดอะไรกับภรรยากับสามีกับผู้ชายเขาถึงจะตกลงแต่งงานกัน จะไปด่าตอนเนี้ยเหมือนอย่างเขาด่าอยู่ตอนเนี้ยเขาจะแต่งงานกันหรือเปล่า นะมึงจะเอากับกูไหม มึงเอากูออกคนเดียวนี่นะ ไม่ใครจะไปเอาล่ะพวกเราเอาไปเนี่ย รับรองได้เอาใช่ไหม มันต้องพูดหวานล้อมกันจะตายใจว่าชีวิ ก็ผมก็ต้องมอบให้น้องให้คุณ นะ จะเลี้ยงคุณเป็นตลอดชีวิตนะ ภรรยาก็จะเลี้ยงพี่จนตลอดชีวิตใช่ไหม จะเป็นอะไรอุ่นอะไรก็จะดูแลกันขณะสาวชีวิตเขาก็แลกันถึงจะแต่งงานใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเสร็จไปแต่งหรอกเราก็คิดกันแต่วันนี้ทำไมมันมาเตะกันนะ แต่ทำไมวันนี้มันยังไม่ด่าโคตรพ่อกันนะ เอาแล้ว ถ้ากูสึกออกไปเขาก็ต้องด่าโคตรพ่อกูเหมือนกันนี่แหละวะ เอาแล้วโอ้ยโลกวันนี้มันจะสร้างให้ความบาปเกิดขึ้นโกรธก็จะเกิดขึ้นอะไร ได้ธรรมะอย่างนี้ กว้างไกลมหาศาลตั้งแต่เป็นเณรได้ทุกวันนี้จำได้ชัดเจนเลยว่าเอาไปนั่งคิดทั้งวันทั้งคืน โอ้ยโลกนี้กูไม่เอาแล้ว หยุดตั้งแต่วันนั้นเลยนะ เร่งภาวนานะพอเร่งภาวนาจิตก็ยิ่งสงบไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปดิ่งได้ธรรมะ จากนั่ง 20-30 นาทีมันจะตายเนี่ยนะ พอจิตมันสงบแล้ว7 วัน 7 คืนเนี่ยไม่ยอมลุก พอมันได้แล้วนะ นั่นแหละตอนที่มันได้ธรรมะมันทะลุหมดทั้งโลกเนี่ย7 วัน 7 คืนนี่คนทำบาปในโลกนี้มาทำให้เราเห็นหมดทุกอย่าง เนี่ย จากวันนั้นมาได้ธรรมะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนิมิตก็เกิดขึ้นมา7 วัน 7 คืนเนี่ย คนทำชั่วทั้งในโลกนี้มาทำให้เราเห็นหมดทุกอย่าง จบเรื่องเลยว่างั้นนะ มันถึงวางโลกนะ ก่อนที่จะเข้ามาบวชเองโอ้ย ชาวบ้านลุงเนี่ยไปขอแล้วขออีก เมื่อไหร่มึงจะไปบวชเมื่อไหร่มึงจะไปเข้าหน้า โอ้ยยังไม่ถึงเวลาบวช อายุครบ พระเสียก่อนไป เกณฑ์ทหารเสียก่อน ถึงจะมาบวช กูไม่คอยไปถึงวันนั้นหรอกลุงว่างั้นนะ แล้วกูคอยไปถึงวันกูกลัวมึงจะไม่ได้บวชนั่น บวชจะไปบวชให้อยู่แต่ให้มัน เกณฑ์ทหารเสียก่อน กูไม่ไว้ใจมึงกูมึงจะแต่งงานก่อนเอาแล้วเขี่ยวเข็น เขาไม่เชื่อเราว่างั้นนะอย่าง นะ ก็เลย อ้าว หลายวันต่อหลายวันเขี่ยวเข็นทุกวันกันเอาบวชก็บวช ถ้าบวชแล้วออกพรรษาเมื่อไรจะสึกนะ ก็เลยไปเข้าหน้าตรงนั้น แต่พอไปบวชแล้วแต่ภาวนามันเกิดอย่างนี้มามันรู้อย่างนี้มา ที่ว่าออกพรรษาจะสึกมันหายหมดแล้ว เมื่อคนมันจะอยู่ในพระพุทธศาสนาได้มันเป็นอย่างนี้แหละมันต้องมีอะไรให้อยู่ได้ แน่นอนนะ นี่ คือธรรมะมันเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นมันวางทั้งหมดนั่ง7 วัน7 คืนนี่มีเจ็บมีปวดเนี่ยไม่มี แต่ก่อนนั้นเนี่ยพอนั่ง20 นาทีเนี่ยเน็ตมันขึ้นหมดเลย ชาจน ขน ศีรษะเราเนี่ยมันหมดลงสูงเลย เน็ตมันขึ้นชาขึ้น หลังเนี่ยแข็งตึกเลยเนี่ย มันโอ้ยมันบาปกรรมเนี่ยนะ จนได้ท่านคิดว่าเอ๊ะ ตอนที่ยังไม่ได้มาเข้านั่งหรอก18 ปีย่าง19เนี่ยไปคุยสาวเลยเนี่ย ชอบไปคุยสนุกสนานแล้ว ก็คุยกันเล่น เขาพาคุยไปถึงหลายชั่วโมงก็คุยไปกับพรรคพวกเพื่อนฝูง นั่งอยู่ท่าไหนก็อยู่ท่านั้นนะ ไม่เคยปวดขา ไม่เคยปวดขานะ ที่นี่มีงานเขาก็ชวนไปดูหนังกลางแปลง น่าจะอยู่ในโรงหนังยืนทั้งคืนก็ไม่ปวดขา พอมาดี เจอพุทโธพุทโธ ยังไม่ถึง30 นาทีจะล้มนะ เหมือนก็จะล้มนะ ทำไมมันยืนไม่อยู่จะล้ม มานั่งสมาธินี่20 นาทีเด็กมันขึ้นแต่นั่งคุยกับหมู่คณะเพื่อนฝูง ที่เป็นฆราวาสเนี่ยหนุ่มๆสาวๆคุยกันทำไมไม่ปวด นะ ยิ่งพวกเล่นการพนันเนี่ยเล่นไพ่ทั้งคืนเนี่ยนะ ไม่ปวดขาเนี่ย ใครเล่นไพ่อยู่ที่นี่เคยเล่นหรือเปล่า ไม่เคยบ่นเลยแต่มานั่งสมาธิ20 นาทีเนี่ยไม่ได้นะ นี่ถ้าเราจะหนีจากมันเนี่ยมันจะมาจิกขาไว้ พญามารนะ มันจะทำอะไรทำยังไงมันที่จะเดี๋ยวมันกูจะไม่มีเพื่อนนะจะไปก็จะผ่านกันหมดเหมือนกัน นี่ พอเรารู้อย่างนี้เนี่ยเรากัดฟันสู้เลย นะ สู้ให้ตายนะ เพราะกำลังสู้อยู่นั่น ใจมันจะขาดจริงๆนะ จะทำให้ได้ชั่วโมงใจมันจะขาดจริงๆนะ ผลสุดท้ายก็ต้องแพ้มัน วันที่มันจะเอาชนะได้หลวงปู่ศรีท่านเรียกไปคุย ท่านเรียกไปคุย กำลังนั่งคิดอยู่กดตัดมาแล้วนั่งคิด ท่านถามว่าเณร เป็นไงนั่งสมาธิภาวนา วางตาทันทีเลย นั่งลงกับพื้นดินพนมมือขึ้นมาจะตอบท่าน คำตอบคิดว่าจะตอบว่าผมนั่งสมาธิไม่รู้เป็นยังไงมีแต่ปวดขา ก็คิดว่าจะตอบแบบนี้ ท่านไม่ให้ตอบตามเราไปกุฏิ ท่านก็ขึ้นไปกุฏิแล้วก็ไปนั่งข้างหน้า